ตอนแรกรถคันนั้นพุ่งตกข้างทางไปอยู่ในคูน้ำทุกอย่างเงียบสงบแต่แล้ว ก็มีควันเริ่มลอยขึ้นมาจากตัวรถภายในรถผู้หญิงคนหนึ่งแน่นิ่งไม่ไหวติงส่วนสามีของเธอยืนอยู่ข้างนอกได้แต่มองดูเขาไม่ได้เรียกขอความช่วยเหลือเลยภายหลังเขาอ้างว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่น่ากลัวรถมีปัญหาและเขาพยายามจะช่วยเธอแต่ก็มีบางอย่างที่รู้สึกผิดปกติทำไมเขาไม่พยายามดึงเธอออกมาทำไมเขาถึงบอกคนอื่นว่ารถว่างเปล่า และทำไมถึงมีถังน้ำมันเบนซินอยู่ที่เบาะหลัง มัลคอม จอห์น เว็บสเตอร์เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน 1959 ที่เมืองเวิร์ด ในมหานครลอนดอน เมื่อมองผิวเผินภูมิหลังของเขาดูมั่นคง น่าอิจฉาด้วยซ้ำ พ่อของเขาอเล็กซานเดอร์ เว็บสเตอร์ดำรงตำแหน่งสูงในกรมตำรวจนคร ในฐานะสารวัตรสืบสวนอาวุโสในหน่วยปราบปรามการฉ้อโกงแม่ของเขาโอเดตเคยทำงานเป็นพยาบาลแต่ได้ลาออกจากอาชีพเพื่อมาเลี้ยงลูกๆลูกชายคนโตเอียนและฝาแฝดมัลคอมกับแคโรไลน์อย่างไรก็ตาม หลังประตูที่ปิดสนิทบ้านของครอบครัวถูกปกครองด้วยระเบียบวินัยที่ไม่เคยผ่อนปรนและชุดของกฎที่น่าอึดอัดใจ อเล็กซานเดอร์บริหารจัดการบ้านด้วยการควบคุมเบ็ดเสร็จ เมื่อเขาเข้าห้องน้ำทุกคนต้องออกไปจากบ้าน การรับประทานอาหาร ต้องอยู่ในความเงียบเว้นแต่พ่อจะเริ่มบทสนทนาความอบอุ่นทางอารมณ์นั้นหาได้ยาก และความรักใคร่แทบจะไม่มีเลยการตัดสินใจที่สำคัญของครอบครัวรวมถึงเรื่องการเงิน ถูกจัดการโดยหัวหน้าครอบครัวเพียงผู้เดียว ตั้งแต่ยังเด็กมัลคอมแสดงสัญญาณที่น่าเป็นห่วง ในขณะที่แคโรไลน์น้องสาวฝาแฝดของเขาผูกมิตรได้ง่ายมัลคอมกลับมีปัญหาในการเข้าสังคมแต่แทนที่จะถอยห่างอย่างเงียบๆเขากลับพัฒนาวิธีแปลกๆในการดึงดูดความสนใจเขาเริ่มแกล้งทำเป็นลมโดยมักจะล้มลงในเวลาที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงงานบ้านหรือความรับผิดชอบปัญหาด้านสุขภาพที่เห็นได้ชัดของเขานำไปสู่การวินิจฉัยที่คาดเดาไปต่างๆนานาตั้งแต่โรคหืด ไปจนถึงโรคลมบ้าหมูทว่าไม่เคยมีการยืนยันทางการแพทย์ที่แน่ชัดแพทย์สั่งยาตามอาการโดยไม่เคยแสวงหาเหตุที่แน่ชัด เมื่อความเห็นอกเห็นใจเริ่มจางหายไปมัลคอมก็เพิ่มพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจของเขาเขากลายเป็นคนหลงใหลในไฟก่อไฟเล็กๆที่โรงเรียนและได้รับฉายาไพโรจากเพื่อนร่วมชั้นแม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ จะไม่เคยนำไปสู่การตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการแต่ก็ทำให้พ่อแม่คนอื่นๆรู้สึกไม่สบายใจเด็กๆได้รับคำเตือนให้อยู่ห่างจากเขาและความโดดเดี่ยวก็กลายเป็นเรื่องปกติของเขาที่บ้านการเปรียบเทียบกับน้องสาวที่เข้าสังคมเก่งกว่ายิ่งทำให้ความขุ่นเคืองของเขาลึกซึ้งขึ้นพ่อแม่ของเขาหวังที่จะให้เขาเริ่มต้นใหม่ นาจึงส่งเขาเข้าเรียนในโรงเรียนชายล้วนเอกชนในตอนแรกมัลคอมดูเหมือน จะเจริญรุ่งเรืองเขาเข้าร่วมชมรมการแสดงปรับปรุงผลการเรียนและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ เขาอ้างว่าครอบครัวของเขาร่ำรวยและมีเส้นสายดีแต่คำโกหกของเขาในที่สุดก็ถูกเปิดโปงและความเชื่อใจในตัวเขาก็พังทลายลงอีกครั้งเมื่ออายุ 15 ปีมัลคอมถูกถอนตัวออกจากโรงเรียนเขาไม่ขัดขืนการศึกษาไม่ได้น่าสนใจสำหรับเขาอีกต่อไปเขาต้องการความเป็นอิสระและรายได้ ปีแรกๆที่เขาทำงานกระจัดกระจายและไม่น่าพอใจเขาเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆตั้งแต่เก็บขยะเก็บผลไม้ทำงานในร้านค้าปลีกไม่มีงานใดให้จุดมุ่งหมาย หรือความพึงพอใจเมื่ออายุ 17 ปีโดยคำแนะนำของแม่มัลคอม เริ่มฝึกอบรมเป็นพยาบาลน่าแปลกใจที่เขาทำได้ดีเยี่ยมและแม้กระทั่งมีความสัมพันธ์โรแมนติกที่จริงจังซึ่งจบลงอย่างกระทันหันหลังจากการตั้งครรภ์ถูกยุติและความสัมพันธ์ทางอารมณ์พังทลายลงแต่มัลคอมก็ยังคงเดินหน้าต่อไปในช่วงปลายยุค 1970 เขาทำงานเป็นพยาบาลฝึกหัด ที่สถานดูแลแห่งหนึ่งในบีฮิลที่นี่ นาเองที่แนวโน้มอาชญากรรมของเขาเริ่มปรากฏขึ้นได้รับความไว้วางใจ จากผู้อยู่อาศัยสูงอายุเขาสมัครใจที่จะจัดการการเงินของพวกเขาแต่กลับยักยอกเงินออมของพวกเขาเพื่อใช้จ่ายส่วนตัวในสิ่งฟุ่มเฟือยรวมถึงเครื่องดื่มราคาแพงและอุปกรณ์กอล์ฟราคาแพงเมื่อการหลอกลวงนั้น เริ่มหมดไปเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์เขาเริ่มมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงสูงอายุที่ร่ำรวยกว่าเสน่ห์ของเขาน่าประหลาดใจและคำโกหกของเขาน่าเชื่อถือโดยแสร้งทำเป็นชายหนุ่มผู้ยากลำบากพร้อมเรื่องราวความยากลำบากเขาหลอกเอาเงินและของขวัญด้วยความแม่นยำทำนี่คำนวณไว้ แม้จะมีการหลอกลวงเหล่านี้มัลคอมก็ได้รับคุณวุฒิการพยาบาลและยังคงทำงานในสาขาการแพทย์ต่อไปในช่วงปลายยุค 1980 เขามีตำแหน่งงานที่อาบูดาบีมันดูเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ ตำแหน่งงานระหว่างประเทศความก้าวหน้าในอาชีพชีวิตใหม่แต่ความเป็นจริงกลับมืดมิดภายในไม่กี่เดือนเด็กพิเศษ3คนเสียชีวิตภายใต้การดูแลของเขาแต่ละคนประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันไม่มีสัญญาณของอาการป่วยมาก่อนไม่มีสัญญาณเตือนทางการแพทย์แม้ว่า จะไม่มีการชันสูตรพลิกศพแต่เสียงกระซิบก็เริ่มแพร่สะพัดในหมู่เจ้าหน้าที่ แต่ในภูมิภาคที่การชันสูตรพลิกศพไม่เป็นที่ยอมรับทางวัฒนธรรมจึงไม่มีการสอบสวนตามมามัลคอมเพียงแค่เดินทางออกจากประเทศไปโดยไม่มีผลกระทบ กลับมาที่สหราชอาณาจักรเขาใช้ชีวิตราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาหางานพยาบาล และเริ่มสร้างภาพลักษณ์ทางสังคมอีกครั้งในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแคลร์มอริสแคลร์มอริสเกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 1961 เพียง2 ปีหลังจากมัลคอมเว็บสเตอร์เธอเติบโตในครอบครัวที่มั่นคง และร่ำรวยและมีน้องชายชื่อปีเตอร์แคลร์เป็นคนประเภทที่ทำให้ห้องสว่างไสว เข้าสังคมเก่ง มั่นใจ และเต็มไปด้วยพลังงานธรรมชาติที่สดใสของเธอทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนที่พบเจอและเสน่ห์ของเธอ ก็ไม่ได้ถูกมองข้ามในคืนที่เธอได้พบกับมัลคอมในงานสังสรรค์ มัลคอมหลงใหลแคลร์เป็นตัวแทนของทุกสิ่งที่เขาชื่นชม ความอบอุ่น ความมีชีวิตชีวา และความมั่นใจในตนเองที่แข็งแกร่งทั้งสองเริ่มพูดคุยกันและใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างรวดเร็วดูเผินๆความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ภายใต้พื้นผิวกลับมีความสงสัยก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ เบ็ตตี้ มอริสแม่ของแคลร์มีความไม่สบายใจ ตั้งแต่แรกมีบางอย่างเกี่ยวกับมัลคอม ที่ทำให้เธอรู้สึก ไม่ชอบมาพากล แม้เธอจะไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้สัญชาตญาณของเธอกระซิบเตือนว่า ให้ระมัดระวังปีเตอร์ในทางกลับก่อ อันตอนแรกยินดีต้อนรับมัลคอมเข้าสู่ครอบครัว โดยเห็นว่าเขาฉลาดและสุภาพ อาจจะเป็นคนซุกซนเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น จากมุมมองของมัลคอมความประทับใจต่อแคลร์นั้น เปล่งประกายแคโรไลน์น้องสาวฝาแฝดของเขาบรรยายว่าแคลร์เป็นคนใจกว้าง และใจดีเป็นคนที่นำความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิตของพี่ชายแม้แต่โอเดตแม่ที่ห่างเหินทางอารมณ์ของมัลคอม ก็ยังพูดถึงเธอในทางที่ดีครั้งหนึ่งดูเหมือนว่ามัลคอมได้พบกับคู่ชีวิตที่อาจจะนำพาชีวิตของเขาไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขาแต่งงานกันเมื่อวันที่ 3 กันยายน 1993 ที่เมืองแอเบอร์ดีน สกอตแลนด์พิธีนั้นสวยงามแคลร์ดูเปล่งประกายและมัลคอมก็แสดงบทบาทของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบสามีผู้ทุ่มเท มีเสน่ห์ และเอาใจใส่เพื่อนและครอบครัวต่างจากงานฉลองด้วยความเชื่อว่าคู่รักคู่นี้มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าหนุ่มสาว ตกหลุมรัก มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ทุกอย่างดูเหมือนสมบูรณ์แบบแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพียง 9 เดือนต่อมา เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 1994 โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ทั้งคู่กำลังขับรถไปตามถนนชนบทที่เงียบสงบ โดยมัลคอมเป็นคนขับและแคลร์นั่งอยู่ข้างๆ ตามคำบอกเล่าของเขามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ในเลนผิดทำให้เขาต้องหักหลบเขาอ้างว่าหักพวงมาลัยมากเกินไปทำให้รถพุ่งตกคูน้ำ ไม่กี่อึดใจต่อมารถก็ลุกเป็นไฟมัลคอมหนีรอดมาได้แคลร์ไม่รอด เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลและถูกจับตามองเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เขาบ่นว่าเจ็บปวดดูเหมือนสภาพจิตใจแตกสลาย และสวมอุปกรณ์พยุงคอแต่การสแกนและการตรวจทางการแพทย์ไม่พบการบาดเจ็บที่สำคัญ ไม่มีกระดูกหัก ไม่มีแผลไหม้และไม่มีการสูดควันสภาพร่างกายของเขาไม่สอดคล้องกับซากรถที่รุนแรงที่เขาบรรยาย ในงานศพของแคลร์มัลคอมดูเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก แทบจะพูดอะไรไม่ออกปีเตอร์จับมือเขาตลอดพิธี โดยไม่รู้ว่าชายที่เขากำลังปลอบใจนั้นภายหลังจะนำเงินประกันชีวิตของแคลร์ไปใช้จ่ายกับเรือยอชต์มูลค่า 30,000 ปอนด์ รถเรนจ์โรเวอร์คันใหม่ และค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอื่นๆ เงินประกันรวม 200,000 ปอนด์ ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลในปี 1994 และมันหายไปอย่างรวดเร็ว คำถามเริ่มผุดขึ้นทำไมแคลร์ถึงไม่สามารถหนีออกจากรถได้เหมือนกับที่มัลคอมทำได้ ผู้สอบสวนยืนยันว่าแม้รถจะเลี้ยวออกนอกถนนไปแต่การชนนั้น ไม่รุนแรงไม่ได้ขับมาด้วยความเร็วสูง และความเสียหายก็ไม่ได้บ่งบอกถึงการกระแทกที่รุนแรงต้นตอของเพลิงไม่ยังคงไม่ทราบแน่ชัดที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือเมื่อมัลคอมโทรขอความช่วยเหลือเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ารถว่างเปล่า ทั้งที่ภรรยาของเขาอยู่ข้างในเขาไม่เคยเอ่ยถึงแคลร์เลย แม้จะมีรายละเอียดที่น่าหนักใจเหล่านี้ แต่ไม่เคยมีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการคดีถูกปิดลงและชีวิตของมัลคอม ก็ยังคงดำเนินไปโดยไม่มีข้อสงสัยเบื้องหลังจากเขาได้เดินหน้าต่อไปแล้ว ไม่นานหลังจากการเสียชีวิตของแคลร์มัลคอม ก็เริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับเจอรันดีน ดีนออกลีผู้จัดการฝ่ายไอทีของโรงพยาบาลในที่สาธารณะเขาเป็นชายม่ายที่กำลังโศกเศร้าพยายามสร้างชีวิตใหม่ แต่เป็นการส่วนตัวเจอรันดีนเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติมัลคอมพูดถึงการเสียชีวิตของแคลร์ในแง่มุมทางการแพทย์ ยาที่น่าหนักใจมักจะย้อนกลับไปถามว่าจะมีการชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองหรือไม่ความหลงใหลในเรื่องราวที่เย็นชานี้ทำให้เธอไม่สบายใจอย่างมาก เจอรันดีนเล่าความกังวลของเธอให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญฟังเธอกลัวว่าการเสียชีวิตของแคลร์จะมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนรู้ในที่สุดเมื่อไม่สามารถประนีประนอมความสงสัยกับความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เจอรันดีนก็ถอยออกมามัลคอมไม่สะทกสะท้านเปลี่ยนสถานที่อีกครั้งในปี 1995 เขาอาศัยอยู่ในซาอุดีอาระเบียที่นั่นเขาได้ติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเบรนดาแกรนทางโทรศัพท์ในที่สุด พวกเขาก็พบกันด้วยตัวเอง 2-3 ครั้งแต่มิตรภาพก็จบลงอย่างกระทันหันเมื่อเบรนด้ากล่าวว่ามัลคอมเสนอสารเสพติดที่ผิดกฎหมายให้เธอซึ่งเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่น หลังจากการพำนักอยู่ในซาอุดีอาระเบียมัลคอมก็ย้ายที่อยู่ใหม่อีกครั้งครั้งนี้เขาข้ามซีกโลกทั้งหมดไปตั้งถิ่นฐานในนิวซีแลนด์ในช่วงกลางทศวรรษ 1990 เขาไม่ได้ทำงานเป็นพยาบาลอีกต่อไปแต่กลับนำเสนอตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเดือนนั้นเขาได้พบกับเฟลิซิตี้ดรัมพยาบาลโรคมะเร็งที่สดใสและเข้าสังคมเก่งเธอฉลาดพูดจาดีและอายุน้อยกว่ามัลคอม3 ปีบุคลิกของเธอมีเสน่ห์ดึงดูดสง่างามมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความอบอุ่นสำหรับชายอย่างมัลคอมเธอคือ เหยื่อที่สมบูรณ์แบบ เขาแสดงบทบาทได้อย่างไร้ที่ติ เอาใจใส่ รักใคร่ แสดงออกทางอารมณ์สำหรับเฟลิซิตี้เขาดูเหมือนอ่อนไหว และหนักแน่นเขามักจะพูดถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของการไม่เสียเวลาเธอพบว่าเขาใจกว้าง และมีจิตวิญญาณภายในไม่กี่เดือนพวกเขาก็แยกจากกันไม่ได้ในเดือนมกราคม 1997 มัลคอมได้ขอแต่งงานพวกเขาแต่งงานกันในเดือนเมษายนปีนั้น ที่โอ๊กแลนด์สำหรับฮันนีมูนทั้งคู่ได้หลบไปพักผ่อนที่อ่าวแห่งเกาะที่สวยงามแต่ท่ามกลางชายหาดที่สงบเงียบ และความงามของทิวทัศน์กระแสที่มืดมิดกว่ามากก็เริ่มปรากฏขึ้น เฟลิซิตี้เล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าตกใจครั้งหนึ่ง จากการเดินทางเธอดื่มชาที่มัลคอม เตรียมให้และหลับลึกอย่างผิดธรรมชาติที่กินเวลานานเกือบ 36 ชั่วโมงมันไม่ใช่ครั้งเดียว ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเธอประสบปัญหาสุขภาพที่น่าเป็นห่วง การมองเห็นซ้อน อาการเซ ช่วงเวลาสับสน และการหลับยาวนาน ทั้งหมดนี้น่าสงสัยว่าเกิดขึ้นหลังจากกิน หรือดื่มบางสิ่งบางอย่างที่สามีของเธอจัดหาให้ เมื่อเธอแสดงความกังวลมัลคอมก็ปัดทิ้งว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเครียดได้ปรึกษาแพทย์ แต่ไม่มีใครสามารถระบุสาเหตุ ได้ผลการทดสอบแสดงให้เห็นการทำงานของตับที่ผิดปกติ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติด หรือความเป็นพิษจากยา ซึ่งไม่มีข้อใดข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเฟลิซิตี้เธอใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีถึงกระนั้นมัลคอมก็ยังคงเตรียม อาหารทุกมื้อให้เธอ อยู่เคียงข้างเธอเสมอ ควบคุมทุกอย่างเสมอ ชีวิตในบ้านของพวกเขาก็เริ่มดำเนินไปในรูปแบบที่น่ากลัวไฟไม่เริ่มติดตาม พวกเขาไปครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่บ้านพ่อแม่ของเฟลิซิตี้ในขณะที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ที่นั่นอีกครั้งที่บ้านเช่าไฟไหม้ครั้งที่สามเกิดขึ้นที่ทรัพย์สินที่พวกเขากำลังพิจารณาจะซื้อเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เฟลิซิตี้รู้สึกไม่สบายใจแต่เธอก็ปัดป้องไปจนกระทั่งมัลคอมกระตุ้นให้เธอทำประกันชีวิตเธอตกลง ในปี 1998 พวกเขาต้อนรับลูกชายชื่อเน็ตจากภายนอกดูเหมือน เป็นครอบครัวที่มีความสุขมัลคอมเอาใจใส่รักใคร่และมักถูกมองว่าเอาใจลูกแต่ความรักใคร่ของเขาปิดบังการหลอกลวงที่กำลังเติบโตขึ้น ต้นปี 1999 ทั้งคู่ตั้งใจจะซื้อบ้านในโอ๊กแลนด์มัลคอม ยืดเวลาการชำระเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยอ้างว่าเงินจากการโอนเงินผ่านธนาคารในสหราชอาณาจักร ยังไม่เข้าเมื่อใกล้ถึงกำหนดเส้นตายวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ความกดดันก็เพิ่มขึ้นวันนั้นมัลคอม และเฟลิซิตี้ไปธนาคารด้วยกันระหว่างทางมัลคอม เริ่มบ่นเกี่ยวกับพวงมาลัยของรถจากนั้นโดยไม่เตือนล่วงหน้ารถก็เลี้ยวข้ามสองเลนและพุ่งชนคูน้ำเฟลิซิตี้คว้าพวงมาลัย ด้วยความตื่นตระหนก และพบว่ามันไม่ตอบสนองการควบคุมรถไม่มีอะไรผิดปกติ มัลคอมลงจากรถและบอกให้เธออยู่ข้างในแต่เธอไม่ฟังเธอลงจากรถเพื่อโทรศัพท์ไปธนาคารน่าจะเพื่อเลื่อนการนัดหมายของพวกเขาออกไปในภายหลังความสำคัญของการตัดสินใจนั้นจะชัดเจนขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากอุบัติเหตุมัลคอมจัดการปิกนิกในพื้นที่ห่างไกลระหว่างทางทั้งคู่โต้เถียงกันไม่มีอะไรมากจากนั้น เพื่อเป็นการสงบศึกที่ชัดเจนมัลคอมยื่นขวดน้ำให้เธอไม่กี่นาทีต่อมาเฟลิซิตี้ก็สลบไป เธอตื่นขึ้นมาหลายชั่วโมงต่อมาในที่นั่งผู้โดยสารสับสน และมึนงงรถอยู่ลึกเข้าไปในป่าแล้วโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นเป็นพ่อของเธอกังวลหลังจากไม่ได้ข่าวจากเธอเมื่อมัลคอมกลับมาที่รถและเห็นเธอตื่นขึ้นเขาดูตกใจ ตกใจมากเขาปีนขึ้นรถด้วยความตึงเครียดและถามว่าเธอฟื้นคืนสติได้อย่างไรเฟลิซิตี้ไม่รู้หัวของเธอหมุนติ้วความทรงจำของเธอเลือนลางแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ชัดเจนมีบางอย่างผิดปกติอย่างมากเธอเรียกร้องให้เขากลับบ้านทันที กลับมาที่บ้านเมื่อสติสัมปชัญญะของเธอกลับคืนมาเธอเริ่มตั้งคำถามทำไมพวกเขาถึงอยู่ในใจกลางป่าอะไรทำให้เธอหมดสติไป มัลคอมหลบเลี่ยงคำถามของเธอจากนั้นเขาก็กุมหน้าอกอย่างกระทันหันและอ้างว่าเขาอาจจะหัวใจวายเขารีบออกไปอ้างว่ากำลังจะไปโรงพยาบาลหลายชั่วโมงต่อมาเขากลับมาพร้อมกับประกาศที่น่าตกใจแพทย์วินิจฉัยว่า เขาเป็นลูคีเมียแต่นี่ไม่ใช่การร้องขอความช่วยเหลือมันคือสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ พ่อของเฟลิซิตี้ไบรอันมีความสงสัยในตัวลูกเขยมาแล้ว หลังจากพูดคุยกับทนายความของครอบครัวไบรอันก็เริ่มตรวจสอบการเงินของมัลคอมสิ่งที่เขาพบเปลี่ยนทุกอย่าง พ่อและลูกสาวช่วยกันค้นข้าวของของมัลคอม และพบกุญแจตู้ไปรษณีย์ส่วนตัวข้างในมีเอกสารที่น่าประณามใบแจ้งยอดธนาคารแสดงให้เห็นว่ามัลคอมได้แอบย้ายเงิน 140,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์จากบัญชีร่วมไปยังบัญชีส่วนตัวในแอเบอร์ดีนใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตเผยให้เห็นว่าเขากำลังจมอยู่ในหนี้สินไบรอันดำเนินการทันทีโดยยื่นคำสั่งศาลที่ห้ามมัลคอมเข้าไปในบ้านของครอบครัวตามกฎหมายเมื่อมันถูกส่งมัลคอมก็หายตัวไปเขาหนีออกจากนิวซีแลนด์ในขณะที่เฟลิซิตี้เริ่มเปิดโปงการทรยศหักหลังทั้งหมดการตรวจทางการแพทย์ในภายหลังยืนยันสิ่งที่เธอกลัวมาตลอดร่างกายของเธอมีระดับยากล่อมประสาทสูงที่เป็นอันตราย ยาที่เธอไม่เคยรับประทานโดยตั้งใจเมื่อมัลคอม จากไปอาการก็หายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ชายที่เธอรักไว้ใจและแต่งงานด้วยได้วางยาพิษเธออย่างช้าๆและเป็นระบบความสงสัยของเธอซึ่งครั้งหนึ่งเป็นเพียงสัญชาตญาณตอนนี้แข็งกร้าวกลายเป็นความแน่ใจ ขณะค้นหาบัญชีอีเมลที่ใช้ร่วมกันเฟลิซิตี้ได้ค้นพบข้อความที่น่าประณามถึงตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ ในสหราชอาณาจักรมัลคอมแอบอ้างว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยววางแผนย้ายถิ่นฐานอย่างเงียบๆไปยังคอร์นวอลพร้อมกับลูกชายของพวกเขาเขากำลังจัดการเรื่องการย้ายภายในสิ้นปี 1999 19 เรื่องนี้ไม่เคยมีการบอกกล่าวกับเฟลิซิตี้เลยแม้แต่คำเดียว จากนั้นก็มีการค้นพบที่เปลี่ยนทุกอย่างในกระโปรงหลังรถที่มัลคอมทิ้งไว้เธอพบถังน้ำมันเบนซินนี่คือชิ้นส่วนสุดท้ายความเข้าใจที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นเขาตั้งใจที่จะทำซ้ำสถานการณ์เดียวกับการเสียชีวิตของแคลร์ภรรยาคนแรกของเขาแผนเกือบจะสำเร็จแล้วจนกระทั่งโทรศัพท์จากพ่อของเธอที่มาในเวลาที่เหมาะสมได้ช่วยชีวิตเธอไว้โดยไม่ได้ตั้งใจเฟลิซิตี้เข้าใจแล้วถึงเรื่องป่าการหมดสติพวงมาลัยเสีย ยากล่องประสาททั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของบทที่เตรียมไว้อย่างรอบคอบเธอจัดการเผชิญหน้ากับ มัลคอมได้เพียงครั้งเดียวด้วยความใจเย็นเธอบอกเขาว่าเธอรู้ว่า เขาพยายามจะทำอะไรคำตอบของเขาทำให้เธอหนาวสั่นไปถึงกระดูกคุณคงจะตายอย่างมีความสุขประโยคนั้น ทำลายความสงสัยที่หลงเหลืออยู่ทั้งหมดมัลคอมไม่ได้เพียงแค่หลอกลวง และบงการเธอเขาวางแผนฆ่าเธอด้วยความแม่นยำอย่างมีระบบสำหรับเฟลิซิตี้ภาพลวงตาได้พังทลายลงตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอแต่งงานกับฆาตกรเธอตรงไปที่ตำรวจทันที ในเดือนกรกฎาคมปี 2000 เจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์ได้ออกหมายจับมัลคอมเว็บสเตอร์4ฉบับข้อกล่าวหารุนแรงมากวางเพลิง วางยาภรรยาและการใช้สารอันตรายแต่เว็บสเตอร์ได้หลบหนีไปแล้ว โดยออกจากประเทศก่อนที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความยุติธรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นบุคคลที่ต้องการตัวอย่างเป็นทางการ ขณะที่การสอบสวนดำเนินไปรายละเอียดต่างๆก็ปรากฏขึ้นมากขึ้นเฟลิซิตี้รู้แค่กรมธรรม์ประกันชีวิตเดียวแต่มัลคอมได้ปลอมแปลงอีก8กรมธรรม์อย่างลับๆซึ่งมีมูลค่ารวมเกือบ2ล้านดอลลาร์นิวซีแลนด์แรงจูงใจของเขาชัดเจนมาตลอดการควบคุมการหลอกลวงและผลประโยชน์ทางการเงินไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามสิ่งที่เขาทำต่อไปเป็นไปตามคาด ในปี 2000 มัลคอมแอบกลับเข้าสู่สหราชอาณาจักรเขาไม่สารภาพอะไรกับครอบครัวและใช้ชีวิตราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาหางานทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ ที่น่าเคารพและอีกครั้งหนึ่งก็แสวงหาผู้หญิงที่ร่ำรวยในเดือนสิงหาคม 2004 เขาได้พบกับซิโมนบาเนอร์จีที่โรงพยาบาลเขาทำงานในแผนกบริหารพยาบาลเธอจัดการห้องผ่าตัดทั้งสองกลายเป็นคู่รักกันในไม่ช้าภายในปี 2006 พวกเขาก็มั่นกันสำหรับซิโมนมัลคอม เป็นคนอ่อนไหวเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้กับโรคลูคีเมียที่อ้างว่าป่วยอยู่หายตัวไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง และอ้างว่าไปรับการรักษาเขาเล่าถึงอดีตที่น่าเศร้ารวมถึงการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุของภรรยาคนแรกแคลร์เขายังอ้างว่าฉากโทรทัศน์บางฉากเช่นไฟไหม้อุบัติเหตุรถยนต์นั้นกระทบกระเทือนจิตใจเกินกว่าจะดูได้ซิโมนเชื่อเขาเธอไม่รู้เลยว่าเขายังคงแต่งงานตามกฎหมายกับเฟลิซิตี้ดรัมหรือว่าเขาเป็นผู้ลี้ภัยในนิวซีแลนด์หรือว่าเขาได้พยายามฆ่าผู้หญิงสองคนไปแล้ว แต่ตำรวจไม่ได้หยุดติดตามเขาพวกเขาพบเขาใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยในแอเบอร์ดีนภายใต้ชื่อจริงของเขาซิโมนอาจจะไม่มีวันรู้ความจริงถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ติดต่อเธอโดยตรงเมื่อพวกเขาทำเช่นนั้นในที่สุดพวกเขาก็เตือนเธอถึงอันตรายร้ายแรงที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนแรกซิโมนปฏิเสธที่จะเชื่อเธอเผชิญหน้ากับมัลคอม ซึ่งหน้าซีดเผือดจากนั้นโดยไม่พูดอะไรอีกเขาเก็บกระเป๋าพึมพำขอโทษและเดินออกไป มัลคอม เว็บสเตอร์ถูกจับกุมในเดือนกรกฎาคมปี 2007 ที่สกอตแลนด์การสอบสวน ที่รู้จักกันในชื่อปฏิบัติการฟิลกลายเป็นความพยายามระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์พยานกว่า 1,000 คนในหลายประเทศอัยการตั้งข้อหาเขาในคดีฆาตกรรมแคลร์ มอริส พยายามฆ่าเฟลิซิตี้ ดรัมและพยายามแต่งงานกับซิโมน บาดาจีภายใต้การหลอกลวงเพื่อเข้าถึงทรัพย์สินของเธอ ในส่วนของคดีที่เปิดใหม่ศพของแคลร์ได้ถูกขุดขึ้นมาการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าเธอถูกวางยาอย่างหนักก่อนเสียชีวิตเช่นเดียวกับเฟลิซิตี้สิ่งนี้ยืนยันสิ่งที่หลายคนสงสัยมาตลอดแคลร์ไม่สามารถหนีออกจากรถที่กำลังลุกไหม้ได้เพราะเธอหมดสติมัลคอมได้วางยาเธอที่น่าตกใจคือยังมีการเปิดเผยว่าเฟลิซิตี้ถูกวางยาแม้ในขณะที่ตั้งครรภ์ลูกชายของพวกเขา การพิจารณาคดีจะถูกจารึกไว้ ในประวัติศาสตร์กฎหมายสกอตแลนด์มันกลายเป็นการพิจารณาคดีที่ยาวนานที่สุดที่เกี่ยวข้องกับจำเลยคนเดียวที่ประเทศเคยเห็นมาในเดือนพฤษภาคม 2011 มัลคอม เว็บสเตอร์ถูกตัดสินว่ามีความผิดในทุกข้อหาเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยมีกำหนดขั้นต่ำ 30 ปีซิโมนบรรยายตัวเองในภายหลังว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่คำให้การในศาลได้วาดภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ความไว้วางใจเป็นอาวุธ จัดฉากอุบัติเหตุรถยนต์วางเพลิงวางยาผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดของเขาและถักทอใยแห่งคำโกหกเพื่อผลกำไร นักจิตวิทยาวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคบุคลิกภาพหลงตัวเองชอบบงการหลอกลวงและไร้ความเห็นอกเห็นใจอย่างสิ้นเชิง แม้จะถูกตัดสินว่ามีความผิดมัลคอมก็ปฏิเสธที่จะยอมรับความรับผิดชอบ ในเดือนธันวาคม 2013 เขาได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาคดีอาญาสกอตแลนด์หวังที่จะกลับคำตัดสินกระบวนการดำเนินไปอย่างยาวนานแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2016 คำขอของเขาถูกปฏิเสธ อย่างเป็นทางการศาลสูงเห็นว่าไม่มีมูลเหตุสำหรับการอุทธรณ์ วันนี้มัลคอม เว็บสเตอร์กำลังรับโทษจำคุกตลอดชีวิตที่เรือนจำช็อตในลานาร์กเชอร์สกอตแลนด์สำหรับแคลร์ มอริส ผู้หญิงที่เสียชีวิตโดยไม่ได้รับความยุติธรรมมานานกว่าทศวรรษความทรงจำของเธอไม่ถูกลืมปีเตอร์น้องชายของเธอกล่าวหลังคำตัดสินว่าวันนี้เป็นวันที่ดีแคลร์เป็นที่คิดถึงอย่างมากเธอเป็นเพื่อนที่ดีพวกเราภูมิใจที่แคลร์ได้เป็นพยาบาลขอให้เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานในนามของเธอ เพื่อเป็นเกียรติแก่ชีวิตของเธอรับรองความทุกข์ทรมานของเธอและเพื่อให้แน่ใจว่าแคลร์จะไม่ถูกลืมเลือน ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวอาชญากรรมจริงที่เหลือเชื่อหากคุณสนใจในปริศนาจากทั่วโลกลองดูช่องใหม่ของเรา Latin Crimes ที่เราจะเจาะลึกเรื่องราวอาชญากรรมจริงที่น่าตื่นเต้นของละตินอเมริกาอย่าพลาดสมัครสมาชิกตอนนี้เพื่อการสืบสวนที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น